สวัสดีค่ะ พบกับแม่ชียดาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่องศูนย์การเรียนรู้สติเนาะวันนี้จะมีเรื่องมาคุยกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เป็นเรื่องของการพัฒนาสมองด้วยการปฏิบัตินะ เวลาที่เราปฏิบัติเนี่ยเราจะ หยุดคิดเนาะ หยุดไปอดีต หยุดไปอนาคต แล้วก็ดึงจิตกลับมาอยู่กับปัจจุบันใช่ไหมคะทีนี้การพาจิตกลับมาอยู่กับปัจจุบันเนี่ย เราก็จะรู้ซื่อๆถึงลมหายใจ รู้ซื่อๆถึงชีพจร ว่าลมหายใจสั้นหรือยาว ชีพจรเต้นหนักหรือเบาเนาะ ทีนี้การที่เราพาจิตกลับมารู้ซื่อๆเกี่ยวกับการทำงานของกายเนี่ยกลับกลายเป็นว่าช่วยพัฒนาศักยภาพของสมอง การคิดวิเคราะห์ และก็การจดจำได้ดีขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าพอเราหยุดคิด เรากลับพัฒนาบางสิ่งบางอย่างในร่างกายได้ ซึ่งในงานวิทยาศาสตร์เนี่ยก็มีการทดลองเรื่องนี้มามากมายนะ ว่าพอเราปฏิบัติแล้วจะเกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอะไรในสมองบ้างเนาะ อันแรกก็คือว่าคลื่นสมองก็จะเป็นคลื่นแบบแกมมา Gamma brain wave เนี่ยเป็นคลื่นที่พบได้ไม่บ่อยนะคะ แต่ว่าจะพบได้ในนักปฏิบัตินะ และเมื่อไหร่ที่เราปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเนาะ คลื่นสมองแบบแกมมานี้ก็จะเจอได้แม้กระทั่งตอนที่เราไม่ได้อยู่ในบัลลังก์อยู่ในการปฏิบัติ ซึ่งเป็นคลื่นที่ทำให้เราคิดวิเคราะห์ขั้นสูงได้ดี เข้าใจอะไรลึกซึ้งได้ดี แล้วก็เป็นผู้ที่มีการควบคุมอารมณ์ตนเองได้ดีด้วยนะคะ แล้วเวลาที่เพื่อนๆเนี่ยต้องการความคิดสร้างสรรค์ที่กว้างไกลเนาะ เราก็จะสามารถพัฒนาสมองส่วนที่เรียกกันว่า temporoparietal junction ให้หนาขึ้นได้ ส่วนนี้เนี่ยทำให้เกิดความคิดที่กว้างไกล มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ในงานวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ค้นพบมาว่าจะสามารถรักษาสมองส่วนความจำ working memory ได้ดี สมองส่วนนี้ก็จะช่วยให้เราสามารถดึงความจำเราเนี่ยออกมาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แปลว่าการที่เรามาปฏิบัติ หรือการที่เราเหมือนจะต้องหยุดคิดไปชั่วขณะเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเราได้ฟื้นฟู แล้วก็เปลี่ยนแปลงโครงสร้างหลาย ๆ อย่างภายในสมองเนาะทีนี้พอเรามาพูดในภาษาจิตกันบ้างนะคะ จิตเราเนี้ยเป็นพลังงานที่มีชีวิต ที่สั่งให้กายที่มีชีวิตเนี่ยขยับเขยื้อนแล้วก็ทำงาน ทีนี้ร่างกายเป็นลูกน้องของจิตเนาะ รวมถึงก้อนสมองนี้ด้วย ก็เป็นลูกน้องของจิต ดังนั้นเมื่อจิตส่งคำสั่งอะไรมา ร่างกายก็จะตอบสนองไปตามนั้น สมองก็จะคิดไปตามนั้น ทีนี้กิเลสตัวหลักใหญ่ๆที่มีอยู่3ตัวนะคะ ก็คือโลภโกรธหลงเนาะ เวลาที่จิตไปอยู่กับอารมณ์ของมาร ก็จะทำให้สมองทำงานสอดคล้องไปตามนั้น ถ้าเกิดว่าเราไปอยู่กับกิเลสตัวฟุ้งซ่าน สมองจะคิดทั้งวันเลยนะ เวลาที่สมองคิดทั้งวัน บางทีก็หยุดไม่ได้ด้วยนะคะ คือฟุ้งไปได้เรื่อยๆเลยอะเดี๋ยวก็เรื่องหนึ่งเรื่องสองเรื่องสามไม่สามารถที่จะสงบความคิดหรือว่าหยุดคิดได้เลยเนาะ ทีนี้พอเราพาจิตกลับบ้านเนี่ย เราเปลี่ยนนิสัยให้จิตเนี่ยอยู่กับพลังงานบวกนะ เป็นการเพิ่มพลังงานที่เรียกว่าสมาธิ แต่ในสมาธิอันนี้เนี่ยจะเป็นสมาธิที่ถูกต้อง เป็นสัมมาสมาธิ เป็นการที่เทรนนิสัยใหม่ให้จิตเนี่ย ตั้งมั่น โฟกัส แค่ทีละหนึ่งเรื่องได้ดี ถ้าเกิดว่าเราไม่ฝึกฝนให้จิตกลับบ้าน แล้วจิตอยู่กับกิเลสตัวหลง อยู่กับกิเลสตัวฟุ้งซ่าน จะฟุ้งไปได้เรื่อยๆเลย ฟุ้งไปทั้งวันจนเตลิดเปิดเปิงไปหมดอะค่ะ การจะทำงานให้เสร็จหนึ่งงานเนี่ยอาจจะใช้เวลานานขึ้น เพราะว่าการที่เราจะใช้เวลา1ชั่วโมงกับงานนี้ให้เสร็จเนี่ย เราก็แวะไป15นาทีไปเพลิดเพลินกับเรื่องที่เราฟุ้งซ่าน แวะไปอีก10นาทีไปดูหนังไปฟังเพลง งานหนึ่งงานก็จะเสร็จเนี่ยค่ะทำให้เราใช้พลังงานในสมองเปลืองมากเลย นั่นคือความคุ้นเคยของอารมณ์ที่เราปล่อยให้จิตเราไปอยู่กับสิ่งนั้นนะ ความคุ้นเคยในการไปอยู่กับโลภโกรธหลง จะทำให้สมองทำงานไปตามนั้นด้วย แต่เมื่อไหร่ที่เราฝึกพาจิตกลับบ้านเนาะ อันนี้จะเป็นความคุ้นเคยใหม่ เป็นความคุ้นเคยในฝั่งกุศล ในฝั่งพลังงานด้านบวก หนึ่งในนั้นเราก็จะได้ความคุ้นเคยของจิตที่มีกำลังของสมาธิขึ้นมา ตอนที่จิตเรานิ่งอยู่บ้านเป็นสมาธิใช่ไหมคะ รู้ลมหายใจไปเรื่อยๆเนาะ ตอนนั้นแหละที่นิสัยอันใหม่เนี้ยจะถูกนำไปใช้ในการทำงานได้มีประสิทธิภาพมากกว่า เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรามีกำลังในการโฟกัสได้ดีขึ้น พอเราจะไปทำงานใดสักงานนะคะ จิตเราที่ถูกเทรนให้มีสมาธิ ก็จะมีสมาธิอยู่กับแค่กรอบของการทำงานนั้นๆ ถ้าเกิดว่าจิตวอกแวกเนาะ เราจะเห็นได้ทัน ว่าเอ้าเราวอกแวกแล้วนี่นา แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนจะเห็นได้ยาก กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็คือเราเพลินไปอยู่กับสิ่งรอบตัวหลายนาทีแล้ว กว่าจะรู้ตัวอีกทีคืองานเราก็ไม่เสร็จแล้วเงี้ยค่ะ ก็ต้องข้ามไปทำวันต่อไป ทีนี้พอเรามาฝึกแบบเนี้ย แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่เราหยุดคิดเนาะ แต่กลับกลายเป็นว่าเราได้เทรนนิสัยใหม่ตั้งแต่ในจิตเลย แล้วเมื่อจิตถูกเปลี่ยนนิสัย ร่างกายก็จะเปลี่ยนนิสัยตาม สมองเราก็จะโฟกัสงานเป็นเรื่องๆไป ไม่ค่อยวอกแวกไปที่อื่น แล้วพลังงานก็จะเหลือในการทำงานหนึ่งงานให้เสร็จ เพราะว่าเวลาที่สมองใช้งานอยู่เนี่ยนะคะ ก็จะมีขยะขึ้นมานะ ขยะอันเนี้ยก็คืออะไมลอยด์เบต้า ซึ่งเป็นสายของเปปไทด์เรียกง่ายๆว่าโปรตีนก็ได้ค่ะ เป็นโปรตีนที่พบเยอะในคนที่เป็นอัลไซเมอร์ เหมือนกับว่าสะสมจนเอาออกไม่ทันน่ะ มันเหมือนเป็นขยะอยู่ในสมองนะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรามีการใช้งานสมองอย่างต่อเนื่อง โดยที่เรา shutdown ไม่ได้ หยุดคิดไม่ได้เนาะ ขยะอันนี้จะเพิ่มมากขึ้น แล้วเมื่อไหร่ที่เรา shutdown ไม่ได้สักทีเนี่ย มันจะไปรบกวนเวลาการนอนหลับของเราด้วยนะ ถ้าพูดในภาษาจิตก็คือ เวลาที่จิตอยู่กับกิเลสตัวฟุ้งซ่านเนาะ ตอนนั้นเองที่ จิตเรา ร่วมมือกับมาร ร่วมมือกับกิเลสตัวฟุ้งซ่าน เบียดเบียนเวลานอนของกาย เบียดเบียนให้กายทำงานหนัก แม้แต่กายจะหลับ เราก็ไม่ให้เขาหลับได้อย่างเต็มที่ จึงทำให้ร่างกายเริ่มอ่อนล้า กำจัดขยะที่เป็นอะไมลอยด์เบต้าก็ไม่ทัน เพราะว่าเวลาที่เรานอนหลับได้มีประสิทธิภาพนะคะ ไอ้ขยะที่เป็นโปรตีนอะไมลอยด์เบต้าเนี้ยจะถูกกำจัดได้ดีกว่า ก็ป้องกันไม่ให้เป็นโรคอัลไซเมอร์กันเนาะ แต่ทีนี้พอเราไปร่วมมือกับมารเนี่ย เราก็เบียดเบียนเวลานอนของร่างกาย จิตเราก็สั่งให้ร่างกายคิดสิ คิดคิดคิด คิดจนนอนไม่ได้เลยอะค่ะ ก็กลายเป็นว่าในหนึ่งคืนที่เราควรจะได้นอนอย่างมีประสิทธิภาพเนี้ย เราก็แบ่งไปคิด แบ่งไปทำงาน จึงทำให้ร่างกายทำงานหนักมากเกินไป นี่คือร่างกายเป็นลูกน้องของจิตอย่างซื่อสัตย์ ทีนี้ในเมื่อร่างกายรับใช้จิตอย่างซื่อสัตย์อะค่ะ เวลาที่เราจะเปลี่ยนแปลงตนเอง ให้เราเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ในจิตก่อน เมื่อไหร่ที่จิตเปลี่ยน เดี๋ยวร่างกายจะเปลี่ยนตาม การเปลี่ยนแปลงตรงนี้ เราเลยเปลี่ยนแปลงด้วยการมาฝึกฝน ให้จิตอยู่กับพลังงานฝั่งกุศล ให้จิตอยู่กับ energy บวก ก็คือดึงจิตกลับบ้าน มาอยู่กับสติ สมาธิ แล้วก็ปัญญา แล้วก็พลังงานบวกด้านอื่นๆ เช่นอิทธิบาทสี่ ทุกอย่างที่เป็นการฝึกฝนให้จิตกลับบ้านเนี้ย กลับกลายเป็นว่าจะเอื้อกับการพัฒนาศักยภาพของสมองและร่างกายได้ดีเลย แล้วสิ่งหนึ่งที่ดีมากๆกับสุขภาพนะคะ ของกายนะ ก็คือตอนที่เราปฏิบัติเนี่ย เมลาโทนินจะหลั่ง ซึ่งปกติอะค่ะ เมลาโทนินจะหลั่งตอนที่เรากำลังจะนอน ตอนที่มืดแล้ว พระอาทิตย์ตกดินแล้วอะไรแบบนี้เนาะ แล้วพอเมลาโทนินหลั่งเนี่ย ก็จะส่งเสริมการนอนหลับลึกได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทีนี้ถ้าเรามีการหลับลึกได้ดีอะค่ะ ก็จะทำให้พัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ได้ดี กำจัดขยะที่เป็นโปรตีนอะไมลอยด์เบต้าได้ออกไปได้ดี ยังมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย เมลาโทนินเนี่ยก็ยังส่งเสริมหรือว่าต่อต้านไม่ให้ฮอร์โมนเครียดคอร์ติซอลเพิ่มมากเกินไปด้วยค่ะ ก็จะเป็นการที่ทำให้เราเครียดน้อยลง รักษาสมองได้ดีเพราะว่าหลับลึกได้ดีขึ้น พัฒนาการเรียนรู้ได้ดี เพราะว่าการนอนเรามีประสิทธิภาพ แล้วไหนเมลาโทนินที่ช่วยให้เราง่วงนอนเนี่ย ก็ยังสามารถปกป้องเซลล์ประสาทในสมองได้ด้วยนะคะ เขาเรียกว่าเป็น neuroprotection ดังนั้นพอเรามาปฏิบัติเนี่ย แม้ว่าเราจะหยุดคิดเนาะ แล้วก็รู้ซื่อๆแค่ลมหายใจเข้าออก ว่าสั้นหรือยาว หนักหรือเบา แต่ประสิทธิภาพของการเปลี่ยนการรับรู้ของจิตตรงนี้ กลับเปลี่ยนแปลงร่างกายได้อย่างมหาศาลเลยนะ เพราะมันคือการเปลี่ยนแปลงทุกเซลล์ในร่างกาย 50-60 ล้านล้านเซลล์ในร่างกาย ตอบสนองกับพลังจิตนะคะ ดังนั้นถ้าเราให้จิตเนี่ยอยู่กับพลังงานฝั่งด้านบวกที่เป็นกุศล ร่างกายจะดีขึ้นทั้งหมดนะ แต่ถ้าเราให้จิตเรายังอยู่กับพลังงานด้านลบ ที่เป็นอกุศลคือโลภโกรธหลง ร่างกายก็ต้องรับใช้อารมณ์ของมารแบบนั้นไปเรื่อยๆ แบบนั้นไปเรื่อยๆ เราจะมาเห็นอีกทีนึงก็คือตอนที่เราแย่แล้วอะ เช่นอาจจะป่วยเป็นโรคอะไรสักโรคนึง อาจจะเป็นคนที่นอนหลับยากอะไรเงี้ยค่ะ นอนหลับ 8 ชั่วโมงแล้วก็ยังรู้สึกไม่พอเลยอะไรเงี้ย 10 ชั่วโมงแล้วก็ยังไม่ฟื้นเลย <laughs> ไม่รู้ต้องนอนอีกกี่วันอีกกี่อาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะ แต่พอเรามาปฏิบัตินะ เราไม่ได้แค่ส่งเสริมการหลับได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แต่ในระหว่างที่เราดำเนินชีวิตหรือว่าดำรงชีวิต พบปะผู้คนอยู่เนี้ย พอจิตเราถูกเปลี่ยนนิสัยใหม่ให้กลับบ้านบ่อยๆเนาะ เราจะไม่ค่อยเสียพลังงานไปกับการเอาปัญหารอบตัวมาถล่มใส่ตัวเองอะ คือถ้าเกิดว่าจิตเราไม่ได้โดนเทรนให้กลับบ้าน จิตเราจะมีนิสัยออกนอกบ้านเลยค่ะ แล้วเวลาที่เจอปัญหาอะไรรอบตัว ก็จะเข้าไปจับไว้ แล้วก็มาทำให้กายทำงานหนัก อันนี้ก็เลยทำให้เวลาที่เรามาฝึกฝนด้านนี้ เหมือนเราจะหยุดคิดนะ แต่เราจะพัฒนาตนเองได้ดีมากๆ เพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยดาเคยติดอยู่เมื่อก่อนนะคะ ติดว่าถ้าเราไม่พัฒนาศักยภาพของตนเองด้วยการคิดเนี่ย เดี๋ยวเราจะจำสิ่งนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะถ่ายทอดสิ่งนี้ไม่ได้ เพราะว่ากลัวว่าจะลืมข้อมูลต่างๆค่ะ จนมาถึงวันหนึ่งที่ข้อมูลล้นมากเกินในสมองของยดาเนี่ยนะคะ จนไม่สามารถไป manage เรื่องง่ายๆได้เลย เช่นการ manage ว่าจะจัดของยังไงเพื่อไปงานนี้ ยดาก็จะลืมนู่นลืมนี่ เพราะว่าเราใช้งานไปกับการยัดข้อมูลลงไปจนเอ๋อจนเบลอไปหมดอะค่ะ ช่วงนั้นก็จะมีปัญหาเรื่องการจัดเรียงลำดับความสำคัญ เอาสิ่งที่สำคัญที่สุดไปไว้ข้างหลังอะไรเงี้ย ตอนนั้นของยดาประสบปัญหาอยู่พอสมควรค่ะ พอได้มาปฏิบัติปุ๊บ การจัดเรียงข้อมูลต่างๆดีขึ้นนะคะ แล้วก็การทำงานอะไรบางอย่างเนี่ย เราไม่ต้องออกแรงมากจนเหนื่อยเท่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนกว่างานจะเสร็จหนึ่งงานเนี่ย ยดาก็แทบหมดแรงไปเลย ตอนนี้ก็กลายเป็นว่า พอเราฝึกให้จิตเรา อยู่บ้านนิ่งเป็นสมาธิเนาะ เลยโฟกัสงานได้ทีละเรื่องทีละเรื่องเป็นเรื่องๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าค่ะ ก็เผื่อให้เพื่อนๆนะ ได้มีแรงบันดาลใจในการปฏิบัติ ถ้าเราปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ก็เหมือนเราอาบน้ำแปรงฟันทุกวันเนาะ ได้เคลียร์ขยะที่เราไปเผลอสะสมมาออกไปด้วย ถ้าใคร เรียนได้มาถึงเลเวลที่2นะคะ ก็จะมีเทคนิคสลายพลังงานขยะ ก็คือเราจะได้สลายพลังงานขยะโดยพลังแห่งสติเนาะ เมื่อไหร่ที่ใช้สตินะคะ จะมีแต่การเดินหน้าไม่ถอยกลับนะ จะเป็นการใช้ญาณรู้แจ้งในการละ หลายๆเรื่องออกไปจากใจอะค่ะทำให้เราไม่ต้องแบกของหนักอีก แล้วก็มีเทคนิคที่เกี่ยวกับการเพิ่มพลังจิตด้วย ก็จะเป็นในช่วงวันที่เราหมดแรงอย่างเงี้ย เราก็สามารถเพิ่มพลังตั้งแต่ในจิต พอจิตมีพลังร่างกายซึ่งเป็นลูกน้องก็จะมีพลังตามไปด้วย แล้วก็มีเทคนิคการรักษาอวัยวะภายในร่างกาย อันนี้ก็จะสามารถรักษาให้สมองกลับมาฟื้น แล้วก็ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะ ก็ลองดูนะคะกับการพัฒนาตนเองตั้งแต่ในจิตเนาะ เราจะได้พัฒนาศักยภาพร่างกายได้ดีขึ้นไปด้วย ลองดูนะคะว่าถ้าเราอยากจะพัฒนาศักยภาพของตนเอง ลองมาฝึกฝนการเจริญสติพาจิตกลับบ้านกันนะ วันนี้ก็มีข้อมูลมาฝากทุกคนประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่รับฟังมาจนจบนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ